แซลมอนอาบไข่ ไข่อาบแซลมอนเลยค่ะ แซ่บแฮงค่ะ มา กั้งราดไข่ มาค่ะ ยำยกร้านจากร้านยำโคตรแซ่บคือเก่าค่ะ เอ้ย ยอๆๆๆลงไปเลย ไข่ปูมาค่ะ ป๊าด ไข่แมงดา จุกๆเลย ไข่ปลาเรียวเกียวค่ะ เรียวกิว <laughs> มาแซ่บๆนำกันบัดนี้ สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตั้มมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้คืออยากกินยำยกร้านค่ะพี่น้อง ของยำโคตรแซ่บสาขายโสธรคือเก่าเบิ่ง ได้กั้งมาแบบจุกๆเลย คืออยากกินมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเบิ่ง ไข่ได้มาเบิดอยู่แนว แซลมอนก็บักใหญ่ แซลมอนอาบไข่ ไข่อาบแซลมอนเลยค่ะ จุกแฮง ชอบ แซ่บแฮงค่ะ มา กั้งราดไข่ กาดราดไปทั้งหาไข่เลย สิกินเทื่อละสองตัวบ่คะ คือจั่งใด อ่ะ ตัวหนึ่งละกันเนาะ กั้งหนึบมาก ลง บขส. มาใหม่ๆ ส่งตรงจากยโสธร ฮอดตั้มก็กินเลยแหม สดๆ <laughs> แบบ หอมแขกเข้ากัน อือหือ สุดยอด อันนี้ปูม้านะคะ ปูหวาน มาเถอะ แซ่บแฮง
เหลือป่ะน่ะ
บักล้นบักถาดบ่เหลือได้เลย
อะไรคือบักเรื่องบักถาด
ยำเนี่ย แซ่บแฮง
ขึ้นมา
มา
ไปเดี๋ยว
กินเลยก็ได้
ครับ
เอาก่อน
เดี๋ยวหน่อยดิอ่ะ เออให้นั่งนำแน่แหม <laughs> ป๊าบ น้ำยำอร่อยว่ะ
จุใจมากอ่ะ เบิ่งไข่ปลาเรียวซิว อื้อหือ มันทำมันจึงฮะ เบิ่งแซ่บอ่ะ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อที่ทำให้เธอหักขา
ป๊าบ แซ่บว่ะ
แซ่บไหม ไม่ได้กินนานใช่ไหม ยำไอ้ยกร้าน เขาคืออยากกิน เขาเลยสั่งมาเลย สั่งเพื่อไปกินคำ เนื้อแน่นมาก
ไข่หมึกเลย
ผู้สาวทักมาบ่
ลาด โอ้โห น้ำลายแตกว่ะ
หอมแดง
แอปเปิ้ล
หอมแดง หอมแดงเข้ากันแฮง
ยืมช้อนหน่อย
เอาไหม
สิโกยเนาะ
โกยเลย
ไข่ปูไข่เนี่ย โอ้
ไข่ปลาดุกอยู่ทางนี้เด้อ
เอามันก็คักเห็ดมันก็คัก
เฮ็ดอย่าว่าบ่เฮ็ด
คักคัก
พี่น้องว่า นี่ อุ้ยเนี่ย ดูค่ะ ดูเคิ่นว่ากั้ง แน่นแฮงหาน้ำบ่หรือทิชชู่
อ้ว
อยู่ข้างของอัน กั้งแบบตัวใหญ่แฮง กั้งกัด เวลากินยำมันต้องสดเนาะ
อันนี้กินได้ไหมโอ้
ได้เบิด ลอกให้เบิด
หวานมาก
มันเด้งเนาะ มันแน่นอะ สุกมาแล้วเด้อค่ะกั้ง มักไข่ร้านนี้ย้อนว่ามันบ่คาว ไข่อันนี้มันแน่น มันแน่น แนะนำเด้อ ไผอยากกินอันนี้ สั่งมากินหลายๆคนมันสิแซ่บ
เดี๋ยวมากินผู้เดียว
มันบ่เบิดเด้
บ่เบิดเลย สองคนก็บ่เบิด
มันได้หลายอย่าง
สามคนก็ไม่หมด
เดี๋ยวโดนัทมากินละ โดนัทจะมา ขออาบน้ำก่อน ตอนนั้นเรากินกี่คนวะ หลายคน เนาะ เบิด ชอบหวานตอนเป็นไง
ไข่หมึก ไข่กุ้ง ไข่แมงดา กินพร้อมกันซดน้ำด้วย สุดยอด
แล้วปูม้าก็หวานนะ เนื้อเด้ง มันได้วะ มันได้การ มันจึง ขาดแต่แนวแก้วะบิ๊ก บ่ได้หลายแค่ผักเด้ หลายทุกอย่าง
โอ้ยแซ่บแฮง
เอาละบ่แซลมอนเอาไป เขาบอกได้ว่า เขาสิตัดอีหยังออก
เออ
ยำนี่ล่ะ
อ๋อไม่เอาอันนี้เอาอันนี้
ใช่
นะ
แต่เขาเนี่ย บอกว่าไม่เอา อะไรนะ ไส้กรอกเยอะ
เอาไม่ยัง แต่บางคนก็กินยำไส้กรอก
แต่บางคนยำไส้กรอก
เบื่อเลยเนาะไส้กรอก เลยเบื่อเลย
ไส้กรอกเขาแบบสโมกกี้ไบต์แบบ
ดูมันเป็นแบบมันอร่อยมากนะ ของอ่ะ แต่ว่าอวยก็อวยอะเพราะว่าเราไม่ถ้าไม่อร่อยเราไม่กินบ่อยเนาะ น้ำยำเขาอร่อยจริงๆโคตรแซ่บอ่ะ
ครับ น้ำยำแซ่บ
อืม
ยำเนี่ยวัตถุดิบดีแล้ว น้ำยำต้องแซ่บนำ
อืม
มันยังได้ แล้วเป็นรสชาติที่เขาเฮ็ดให้ของกินเนาะ ประมาณนี้แหละ กูกินอะไรบิดกับบุรุษเนาะ <laughs> ดีค่ะ ดีมาก
อ๋อ
หวาน
ที่เห็นเท
โอ้
ไข่ไว้ที่หลังอะเพราะว่า มันจะกระจาย ต้องกรองไว้
เดี๋ยวเด้อ บอกว่า สิบ่เบิดไว้ติ <laughs> จริงบ่เธอเธอหิวบ่ หิวใช่ไหม
งงอยู่ แต่อิ่มแล้ว
อืม อืม แซ่บแห้ง
อ๋อ
ไข่หมึกตั้มก็ลงบ่เบิดเด้ <laughs> ยังอยู่ ยังอยู่ค่ะ เพราะว่าจะแม่งกินบ่เบิดนำแล้วลงค่ะแม่
หลาย
แม่น กุ้ง หอย ปู ปลา คือเป็นยำยกร้าน ยำยก ผู้สาวทักมาอีกแล้ว
บ่แม่น
เป็นยำยกร้าน ยกโคนยกมาเบิดร้านของเพิ่นอีหลีเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกินแบบตั้มเด้อค่ะ ร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรเด้อจ้า ไป ไปแล้วพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ